อ่ะโอเค เอ๊ะ แต่พออัดเพื่อ frame rate ตกเว้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับฐาน ไปทางไหนล่ะ เข้าเมืองก็จะไม่กระตุก หาก้อนหินกลับไปด้วย สวัสดีครับ Zombie ยืนโง่อยู่เสร็จกู นี่ สรุปได้ดินปืนมาเท่าไหร่
40ในเตะ80ก็สรุปแล้วจะได้ดินปืนทั้งหมด80
นะหิวข้าวไหม แตกเข้าไป
อุ้ยเฮ้ยเสียดายว่ะพี่เชนวิ่งมาหาหน่อยดิ
ยัดนะ กำลังจะวิ่งไป
ในกระเป๋านี้มันจะมีกระดาษกาว
ไม้เต็มป่าวะอ๋อยังเหลืออยู่ ไปเล่นดูมาแล้วมาเจอเมาส์ในนี้หมุนเลย <laughs> คนละเรื่องเลย แคปล็อกออก มีถุงขยะ กลางภูเขา ครับคอร์สโบนใหม่ให้ด้วยเด้อ
ได้ได้ได้
จะพังแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่จะมีมอเตอร์ไซค์กันเนาะเรา <laughs> ใบผสมมันจะหายากเนาะไอ้ใบนั่นน่ะใบคาบของ
น่าจะยากนะหรือไม่มันอาจจะเอาออกแล้วก็ได้
เฮ้ยมันต้องมีสิมีล้ออยู่
หรือไม่ก็ต้องรอวันสูงสูง
เล่นไปนานๆหน่อย โอ้เปลืองกระสุน เสือกไม่ drop หาอะไรอีก
เฮ้ย Zombie แห่มาเพียบเลย
กำลังวิ่งไป เจอหมูแป๊บหนึ่ง เชือด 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 ตาย เอาเนื้อของเจ้ามา ตอนนี้ ทางทีมงานของข้ากำลังขาดแคลนเนื้อ ที่จะเอาไปสูบ <laughs> ก๊อตก็ไม่เล่นเหรอ
ไม่ชวนก็ไม่มา
ชวนไม่มาด้วย
มันอยากเล่นแต่ GTA ก็แต่
GTA ก็อยากเล่น ไม่พูดตามตรงอะอยากเล่นหลายๆเกมพร้อมกันอะ แต่มันแบบรักพี่เสียดายน้องมันต้องเลือกสักเกมหนึ่ง <laughs> เออ Zombie มาเพียบเลย Spider spider เออ แบบนี้ยิงหัวง่าย <laughs> ติดลูกกรงแบบนี้ยิงหัวง่าย มีก็เอามีอยู่ อือ
เฮ้ยเลเวลเต็มเลเวล100ว่ะ
ฮะ
เออเลเวลเต็มเลเวล100
เอาแม็กแค่100เหรอ
เนี่ยผม max แล้วเนี่ย
กำแล้ว skill มันจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้
ก็ตันแค่นั้นเลย
โอ้ แต่ก่อนมันได้มากกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ไม่
เอาเนื้อมาฝาก แป๊บหนึ่ง เหล็กหลอมหมดยัง หมดแล้ว ใส่หินเข้าไป ใส่เคล เคลก็ยังไม่ได้ขุดมาเลยวะ นี่แหละนะ เล่นกันอยู่สองคน ทำอะไรก็ไม่ทัน <laughs> เอไปดูดิ ว่ามันเป็นยังไงตรงนั้นน่ะ
อะไรนะ
ไปเดินไปดูดิตรงนั้นน่ะ
เอ้าโอ้ยมันขึ้น101อยู่นี่ไงขึ้นแล้ว
อ๋อ เวลขึ้นอีกอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขึ้น101อยู่
ตกใจ
กระสุนปืนพกอะใส่ให้แล้ว
ครับผม เย็ด64 นัด
มีไนเตรตอีกป่ะ
ฮะ
ไนเตรตพาวเดอร์
nitrate powder มีอยู่50อัน เดี๋ยวใส่ไป
ใส่เลย
ในลังปืนแล้วกัน ใส่ละ เสียง Zombie ป่ะ เก็บของเก็บไข่ นี่ไข่
ผมเพิ่งเอามา
นี่ อ๋อ ขนนก ขนนกที่ใส่ในลังปืนนะ
เอาเลยเอาเลย
crossbow ทำยัง
ยังแป๊บนึง
ลีดลีดลีด ลีดไว้ลังนี้แล้วกัน gunpowder ไม้
ตีนมา
มาแล้วป่ะ มาเร็วแท้ บาย บาย โอ้ย achievement เด้งเลยอะ <laughs> Warrior ยิง Zombie ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย500เอง จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นปราการได้เนี่ย แต่ถ้าเราไม่อยากให้บ้านเราพังก็ต้องไปตรงนู้นแหละ ขาดไม้เหล็กหิน โอ้ย ทำไมขาดแคลนเลยขนาดนี้ เอาค้อนเอาอะไรใหม่ไหม หรือว่ายัง
ยัง
เพราะพี่จะได้ไอ้ครับ
เฮ้ยเอาไว้ก็ได้เอาไว้ก็ได้เอาไว้เลย
เหล็ก พี่จะได้คราฟเหล็กกล้าไว้เลยไง ขาดไม้ เดี๋ยว ขอ hammer steel
เดี๋ยวผมว่าเราต้องจัดของดีๆหน่อยเนี่ย
60 นัดจะไหวไหมว่าคืนนี้ <laughs> อ่ะ คอ hammer อยู่ใน workbench นะ แล้วก็ pickaxe กับ steel pickaxe อยู่ในนั่นแหละ กำลัง craft อยู่
กระสุน80นัดอยู่ในเนี้ย pickaxe กับคาวไอ้ขวานไม่เอาหรอก
เอาใส่ไว้งั้นแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวพี่ไปใช้เอง
อ้าวเวนผม cancel ไปแล้ว
ฮะ
ผมกด cancel ไปแล้วพอดีจะเอาไอ้นี่
อ๋อ
เอาทำกระสุนก่อน
งั้นเรา steel คืนมา เดี๋ยวเอาปืนใส่ไว้ให้ซ่อมก่อน มันยังไม่เสียหรอก แต่ว่าซ่อมไว้ก่อนก็ดี ใส่ไว้ในรังปืนละ ก๊าซจะ เก็บเข้าไป โอ้ มันได้ยินเสียงตีน แต่ตีนอยู่ไหน Crossbow เด้อ crossbow อย่าลืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
crossbow ด้วย
คอโลอยู่ในรังปืนเหมือนกัน
ครับ จะเซตใหม่
เอามาใส่รังนี้แล้วกัน
อ้าวเฮ้ยเปิดลังไม่ได้
ใน workbench มีกระสุนอีก15 นัด
เด้งอีกแล้วอ่ะเอเปิดลังไม่ได้ อัดได้แล้ว โหกระตุก <laughs> มาแล้ว คืนพิพากษาของ 7 Day to Die วันนี้
นั่นไอ้อ้วนมาเลยตรงนี้เลยนี่
เราขอนำเสนอเดี๋ยวกระตุกมาก ตอนนี้กระตุกอย่างแรง
เฮ้ยมี Zombie ตัวใหม่วิ่งได้ด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิสัท
โอ้ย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 เจ็บ กระโดดไปแล้วว่ะเอ นักบาสนักบาส
ไอ้เหี้ยนักวอลเลย์บอลไม่ใช่ไอ้นั่น
เฮ้ยอเมริกันฟุตบอล ล่วง เฮ้ยจริงๆเราจะอยู่ตรงนี้กันไม่ใช่เหรอ
เป็ดเราเคยเดินเลยเนี่ย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ผมไปเก็บศพไอ้อ้วนก่อนโลก
แล้วพี่จะรอแถวนี้นะ ล่วง
บักเมื่อกี้มัน drop อะไรบ้าง
ยังไม่ได้เก็บ
โอ้ drop แต่เสื้อควาย
<laughs> หมาคนน่ากลัวเลย เดี๋ยวพี่เอาบาเวตวางไว้ตรงนั้นดีกว่าเก็บเลย
Zombie ใหม่มาเพียบเลย
แม่งฉลาด เฮ้ยอ้วนอ้วนเห็นแล้ว
อ้วน
ยิงเลยนะ
เอาเลย
ตาย
นั่นแหละไป
อีกตัวอีกตัว
อ้วนอีกตัว
โอ้ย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 
ตายตาย
ตาย
เฮ้ย Zombie คนเหมือง
ตาย ก็ใช้ได้อยู่ แต่ติดตรงที่ว่าเราเข้าออกยาก
Zombie คนนั่นมาแล้ว นักวิจัย
Researcher เอา กระตุกเว้ย <laughs> อัดไปแล้วเล่น
เลิกอัดก็ได้มั้ง
ไป อัดช่วงนี้แหละวันแดงเดือด ก็ สไปเดอร์ข้างหลัง ล่วงแล้ว ล่วง เหมือนจะหอบของมานะ แต่ไม่หอบอะไรเลย
เฮ้ยหอบอยู่หอบอยู่บักอ้วนอะหอบมาอยู่
บักอ้วน
เฮ้ยนักรักบี้
เสียเลยเลยแล้ว โอ้ โอ้
ตาย
โหดร้ายโหดร้าย เอาอะไรมามั่ง เอาแต่กางเกงกับเสื้อมา What the fuck
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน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 
ทางไหน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นยัง
มองไม่เห็นวะ พี่มองไม่เห็น
อ๋อล่วงเลยว่ะ
ปืนแรงแล้วดิ
มาเอากระสุนในศพนี้
ศพนักวิจัยนะ
เฮ้ยใส่ไม่ได้ว่ะ มันไม่ให้ใส่
ถุงขยะถุงขยะ
เดี๋ยวเราค่อยรวบยอดทีเดียวก็ได้ พี่ใช้หน้าไม้ไปก่อนก็ได้
ไหวไหว เหลือ46นัด
โหแบบนี้แม่งเอาหมวกเหมืองมาเต็มเลยว่ะ หมวกเหมืองเวล200กว่านั้นเลย เอาว่ะพี่เชน
สนอยู่สนอยู่ โอ้ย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 โดนตบ
อ้าวติดมึนอยู่เปล่า
ติดติด
กินเบียร์หรือเปล่าสถานะเบียร์หายหรือเปล่า
ยัง ไม่ได้กิน แป๊บ
พกมาด้วยป่ะเนี่ย
พกมาพกมา ฮะกินแล้ว
ดูสถานะเบียร์ด้านซ้ายมือ
กินแล้วกินแล้ว
ข้างหลังตัวนึง เหี้ยกระสุนหมดไป50 นัดแล้วอ่ะ อ้วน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 
อ้วนอ้วนเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว
ผมเองผมจะยิงเน้นๆใส่หัว
ระวังระวัง Zombie รอบตัว
ไอ้เหี้ยไม่โดน เรียบร้อยตายแล้วอ้วน
มัวแต่ดูข้างหน้าหันมาข้างหลัง
ดีนะบอสยังไม่มา
เฮ้ยทำไม Zombie อันนี้มาเยอะจังวะ หัวระเบิด Zombie walker miner ถ้าตายแม่งตุ๊ดมาก ไอ้ที่ <laughs> จนเลยวะ โอ้ย มองไม่เห็นมัน spider ขวามือ ล่วง เอาล่วง วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โดนยิงไม่ใช่เลยนะ แม่งมีสไลด์เข้ามาเลย โอ้โห แล้วกูจะต้องอยู่อย่างงี้จนเช้าเนี่ยนะ <laughs>
ลูกกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ไอตัวแดงเดี๋ยวผมยิงเอง
ควักหน้าไม้แล้วครับงานนี้ สรุปสร้างปราการไว้ทำเพื่อ <laughs> ถ้ามันเดินช้าๆอย่างงี้มันเล็งง่ายอยู่ อ้าว โอ้โห ขนาดว่าเล็งง่ายยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยอัดคลิปด้วยอายเขา
เดี๋ยวผมยิงให้ไงไอตัววิ่งอ่ะ เจอแล้วร้อง111เลย
เอ้า ยิงไม่โดนน่ะ ตลกมาก กูกำลังจะค้อนทุบมันเลย <laughs> หมั่นไส้
เฮ้ยมี challenge ด้วย
ก็โดนนี่หว่า อ้าว ไม่โดน <laughs> ยิงยาก ทุบแม่ง ตายซะ โอ้โห ตัวแตก โอ้ มากันอื้อเลย ศพ Zombie เต็มเกลื่อนถนน ไอ้เชี่ยหมา เหยื่อผู้ถูกเผาด้วยไฟ ตาย
พี่เชนมีพลาสติกป่ะในตัว
ไม่มีครับ พี่ไม่ได้เก็บอะไรกับ Zombie เลย
ถ้ามีพลาสติกผมก็จะให้เก็บพลาสติกกันนะ
เอามาเลยก็ได้เดี๋ยวจะเก็บให้
อ่ะโยนแล้ว
โอเค อ้าวโห
พี่ยิงเลยเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ไม่โดน ตลกมาก
ลูกซองเหลือตั้ง200กว่านัด
เอาไม่โดนอีก เดินแล้วหัวมันส่ายเว้ย
เฮ้ยมันลุกมันลุก
ยังไม่ตายด้วย ขวามือ
ยิงมาเลยไม่ต้องเก็บของเดี๋ยวผมเก็บ
ไม่เก็บ หมา
ให้นัดเดียวเลยมา
ฮาร์แดกดาร์กมึง
ช็อตกันผมเวล20กว่าแล้ว พลาสติกพลาสติก
อยู่ไหน
เนี่ยศพตัวนี้
เห็นแล้วโอเค เฮ้ยไม่มีเดินหลบ
สักเที่ยงคืนเนี่ยน่าจะบอสน่าจะมา
กระสุนจะหมดแล้วด้วยดิ
กระสุนอะไร
กระสุนปืนกับ โบกันเนี่ย กับคอสโบพูดผิด ลวง ไม่ตายมึงหงายเงือบแบบนี้เนี่ยกูรู้มึงไม่ต้องมาหลอกกู ถ้า acting ตายมึงลีลาจะตาย นี่ โอ้ยไม่โดน
โอ้มันเขียนว่า woman พี่ woman ก็ท่าตายมาเลยแต๋วๆหน่อยตัวนี้มีเหล็กตัวนี้มีเหล็ก
ฮะ เหล็ก
miner
งอหอบแร่มาให้ด้วยเว้ย เจ๋งโอ้โอ้หมา ดียังไม่ติดบีดดิ้ง อัดยาก่อนดีกว่า ไม่เสี่ยง กว่าเลือดจะมาถึงจุดนี้ ห่วย โอ้ จะยิงโอ้โห หมดแล้ว
ยิงให้มันล้มก่อนก็ได้
ไปแล้วกระสุนเหลือ5นัดสุดท้าย คอร์สโบหมดแล้วด้วย นี่
พี่กลับบ้านไปผลิตหัวเหล็กดิ
ไอ้
กลับบ้านเลยไปผลิตหัวเหล็กเลย
หัวเหล็ก iron head
ใช่ใช่
steel นะ
ใช่ใช่
แป๊บ
Steel crossbow steel head อ่ะ
เตาไหนมีคาลิเปอร์วะ เตากลางเนาะ steel arrowhead โอ้ได้1,500กว่าอัน ไปแล้ว เป็นไงล่ะโดนค้อนทุบ <laughs>
ได้เครื่องยนต์ อยู่ในศพ Zombie ตัวเนี้ย ตัว miner
เดี๋ยว miner
ได้กุญแจด้วย ได้ claw hammer 600
ตัวไหน miner ตัวไหนตัวนั้นน่ะเหรอ
ไม่ตัวข้างหลัง
ตรงไหนวะไม่เห็น
โอ้ได้แต่ของดีๆเลย
อ๋อ engine โอเค
ข้างหลังเพียบเลย ข้างหลังพี่เพียบเลย
เห็นแล้วแต่ไม่มีกระสุนจะยิงแล้ว เหลือ6นัดสุดท้าย
อ๋อ หัวลูกอยู่ไหน
หัวลูกยังไม่ได้หยิบมาอยู่นู่นกำลังคาบทิ้งไว้
อ๋อรอเด็กสักหน่อยเดินกลับบ้าน
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เนี่ยพี่กดย่อยพวกไอ อาวุธพวกอุปกรณ์ให้หมดเลยมันได้เหล็ก
เฮ้ยไปกด repair ทำเชี่ยเลย
เฮ้ยหนังสือ
นัง
ค้อน
สือค้อนอะไร
หนังสือค้อนอยู่นี่
อ๋อ sledgehammer นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะต่อกร Zombie แล้ว อยู่ไหน พอเห็นแล้ว
เอางี้เดี๋ยวผมยิงให้ล้มพี่เอามีดเอาขวานฟัน
มีแต่ค้อน มีแต่ค้อนนี่แหละ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ค้อนตีแรงอ่ะตีแรงมาก damage แรงมาก
เอานะผมยิงล้มนะ
โอ้แตกเลย ไม่ล้มไม่ล้ม
เอาล้มแล้ว
ทุบทุบทุบ ทุบ